สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้จันจิราอยู่ที่บ้านพ่อสวาทเนาะค่ะ
อยู่คนละห้องเลยอยู่คนละที่
วันนี้จะมาตามแนวทางนะคะ
คนละที่หรอกเที่ยงนอนอยู่ฝั่ง
แนวทางพ่อสวาทนะคะชุดจะมีให้ชุดต่องวดนะคะ
ไอ้ลูก ฝั่งโน้น หลังอยู่คนละหลัง ไม่ใช่ว่ารวม
คือ
ติดกัน
บ่กักเนาะค่ะปล่อยต่องวดเลยนะคะ
ติดกันเท่าไหร่ก็ช่างเดิน
อันเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
เรือไอ้แม่ก็จะเรียกว่าลูกช่วยแม่หน่อยว่าลูกเดินว่า
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่อง
ให้อยู่ยังไม่
แล้วก็บ่ให้พลาดแนวทางใหม่ๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง
เวลา เรียกลูกจะได้ยินว่า
คือมื้อนี้พ่อสวาทจะมี
ลูกนั่งนอนก็เหมือนกับ โอ้โห
แนวทางแบบใดเปลี่ยนแปลงบ่หรือจั่งใดเนาะค่ะก็เข้าไปฟังนำกันเด้อพี่น้องค่ะเขา ไปกันเลยค่ะ
อืม <laughs> มาถึงก็ได้โชคได้ลาภเลยนะพ่อเนาะ
ว่าก็ต้นจังแมน
โอ้ยคัก
พออยากเป็นจังซี่ล่ะอยากให้โชคได้ลาภนำกัน
รับสายไม่เลยบอกพ่อ
โอ้ยตีหนึ่งตีสองก็ยังมาอยู่เลย
เออ
<laughs>
ฝันดีบ่อันนี้หลังปล่อยเลข
ลองปล่อยเด็กกัน บ่ได้ฝันยังว่า FC มันก็โทรมาตลอด
อืม
ก็เลยบ่มีโอกาสสิได้ฝัน แต่ว่าหันถามว่าดีใจบ่ดีใจที่สุด
ดีใจที่สุด
อืม
แม่นคันดีใจที่สุดนี่เพิ่นก็สิให้อยู่ล่ะคิดว่าเพิ่นต้องให้
คนถูก
อื
แต่ก็
ม
คือ
ฝันก่อน FC บ่ได้โทรมาหนูก็ โอ้ฝันดีเลยแต่ก่อนเด้อแต่ก่อนกันคันฝันมาแต่ก่อนด้วยกันกับฝันอันที่ว่าตีเขานั่น มาฝันบอกไอ้
อืม
อาจารย์ไอ้เอ็ดมินจันจีราว่าเลขพ่อต้องเข้า
ครับ
เขาอีดีเห็นบ่
อืม อืม
เขาจนได้
อืม
อันนี้คือกันนี่ฝันว่า ไปพ้อกองหินใหญ่ๆ
ครับ
อืม
ใหญ่ดีโอ้ยใหญ่มันก็ยาวพร้อม
อืม
แล้วพอปรากฏว่าพอแนมไปนั่น มันมีแต่สมบัติ
อืม
หยาบอยู่หยาบอยู่หยาบได้หันจังว่าพอว่าอยากให้ FC อัน มาซอยเอาไอ้ผู้ใดเขามาเบิ่งเขามาเนี่ยก็ เอาดวงแต่ละคนมาดึงซอยพอ
อืมอธิษฐานช่วยกัน
อื
มันอธิษฐานซอยกันดึงเอาสมบัตินั่น
ม
อื
เพราะว่าตอนนี้เพิ่นเตรียมไปแล้ว
ม
แต่ว่าหันใกล้เขามาฝันคืนที่แรกไอ้คืนแรกฝันอยู่ไกลเลยแล้วคืนที่สองก็ฝันว่าไกลเขามาไกลเขามา
โอ้ ใกล้สิถึกแล้วนี่อืม
คิดว่า
ฝันว่าได้สมบัติอย่างนี้เหรอครับพ่อ
ยังพันได้
ยังไม่ทันได้แต่สมบัติใกล้เข้ามาแล้ว
แต่ สมบัติใกล้เขามาแล้วถอยกลับมาแล้ว
โอ้ โห
แต่จะอยู่ไกลอยู่ไหม
อืม
พ่อสวาจะเป็นคนมีเส้นคือเพิ่นจะเห็นผีเนาะ
แม่นครับ
แต่กี้คือ คนเสียแล้วฟื้นเนาะค่ะก็เลยไปนรกสวรรค์
แม่น ครับ
ไปทั่วมาเบิดแล้ว
แม่น
อืม
ตัวบ่แต่ละ
อืม คือว่าเว้าง่ายๆว่าสลบไปหลายเดือนเนาะ บาดนี้
3 เดือนครับ
พ่อก็เลยเห็นผี
ที่เสีย
เดี๋ยวนี้เห็นบ่ค่ะ
เห็นคือเก่าครับ
เห็นผี
ว้ายเห็นอยู่ไส
เห็นตามทางตามไปคำๆเหมือนๆนี่ก็ล่องเมืองแล้ว
โอ
บอกบางทีก็ว่าบอกไปผู้เดียวนะก็ว่าเป็นพี่บ้านนะแต่ว่าไป
้
โอ้
หอดคนกันเห็นคนนี่ก็หยุดเว้าหยุดถาม
ครับ
บ่เว้าว่าถามอีก ไกลคนไปซะก่อน
คุยกับผีเนี่ยพ่อ
แม่นแต่เห็นกันก็ถามเขาผ่านไปสิก็ถามเขาแบบว่า ไปไสยังสินะไปไสหาได้ว่าไปนั่นไปนี่เขาบอก
ครับ
เขาคนเฮาธรรมดาเฮานี่ล่ะ
อืม
บ่แม่นผีหรอกคนธรรมดาเฮานี่ล่ะ
ครับ
อืม
แต่เขาอยู่อีกภพนึงแค่นั้น
อ๋อ
คนละภพแต่ว่าคนเฮานี่บ่เห็นตนเห็นโตนี่เขาทักเฮาว่า
ครับ
ไอ้สั้นต้นไม้ใส่ตกต้นไม้น้องว่าใส่นี่ก็ว่าผีดอก
อืม
ครับ
อืม
แล้วหัวซักหัวสอนแต่เขาถามเฮา
โอ้เขาถามเรา
เขาถาม
อืม บ้านเราก็เอิ้นผีแหล้วเนาะ
ว่าผีบ้านมันบ่เห็นโตเด้
ผีเหรอเนาะ
บ่เห็นตัวเลยเอิ้นผี
เห็นผีว่าผีแต่ว่าคันพ่อบอกไปได้ไปอันนี้นะเขาว่าเขาจะว่าพอเป็นบ้า
อ
พอก็
อืมื
ม
เลยว่าเอาตามบ่อยากเป็นบ้านะ
เห็นผีอยู่ผู้เดียวว่าซั่นดอก
<laughs> โอ้อยากบ่อยากเป็นบ้า
เออ
ก็เลยไปหอดคนทั้งหลายกันเลย
ก็ มี FC โทรมาถามผมเนาะ
ครับ
ถามว่าป้าดพ่อสูตรพ่อแม่นขนาดนั้นนะเขาขอซื้อล้านหนึ่งอะทำไมไม่ขาย
ถึงว่าไม่ขายก็มีความจะพูดเนาะพ่อบอกว่า
เออ
ทำไมไม่ขายเป็นล้านเนี่ยพ่อก็ตัดปัญหาออกไป
เออ
ตัดปัญหาออกไปคือว่าพ่อจะไม่ขายก็เลยพูดไปอย่างนั้น
ครับไม่ขายเลย
เออ
ก็ไม่ขายเลยก็ไม่อยากไม่ตัดปัญหาออกไปคือว่า
ใช่ไหมพ่อ จะเก็บไว้เลย
อืม
จะเก็บไว้เลยไม่อยากขาย
โอ
มันจะมีคน้มาอันนี้อยู่มันจะ
คือ
มีคนรับช่วงต่ออยู่
อืมแพง
อ๋อ
ก็จะไม่รู้ว่าใครจะรับช่วง
ไว้
ต้องดูอีกใช่ไหมว่าใครจะรับช่วงเขาจะมาเอง
เขาจะมาเองเขาจะมาเองเขาจะมาแบบอันนี้เลยต้องมีคนรับช่วงอยู่
อ๋อ
โอ้จะ
แบบลูกหลานเราอย่างนี้รับช่วงต่อได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ลูกๆหลานๆเลยไม่รู้ว่าใครจะรับ
อ๋อ ครับ
แต่ต้องมี
ต้องบุญ
ใช่ใช่ใช่
สมพงษ์กันอย่างนี้ใช่ไหมพ่อบุญสัมพันธ์กัน
ใช่ ใช่แล้วก็คนนั้นก็จะนิสัยแบบว่าซื่อตรง
ครับ
ไม่ ปั้นน้ำเป็นตัวอย่างนี้
ครับ
คนนั้นคนมีศีลมีธรรมเนี่ย
อืม ครับผม
นั่นแหละพ่อก็ไปเหมือนกันแหละใครจะว่ายังไงก็พ่อจะว่าพ่อไม่มีศีลก็ช่างพ่อไม่เกี่ยว พ่อก็ไปตามที่ใจพ่อพ่อพูด
ก็คือว่า ยังไงก็ไม่ขาย
ยังไงก็ไม่ขายก็พูดตัดไปเลยบอกว่า1 ล้านก็ไม่ขายนั่นแหละที่มา
อืม
<laughs> โอ้ยถูกใจพ่อถูกใจเอา
ที่สูตรนี้พ่อหวง
ถึงใครจะว่ายังไงก็ช่างยังไงก็ไม่ขาย
ไม่ขายครับ
โอ
บ่ขายแล้วเนาะ
ครับ
้
เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเนาะ
ครับครับอีพ่อครับครับครับ
มันจะมีอยู่มันจะมีคนมาเอาอยู่เอาช่วง
อืม
อืม
ต่ออยู่
อ
อืม
รับช่วงต่อมีแต่ไม่รู้จะเป็นใคร
ืม ครับ
แต่ต้องมีแน่นอน
อ๋อ
<laughs> อันนี้คือว่าไม่ขายคือว่ามันต้องมีคนรับช่วงต่อก็เหมือนกับพ่อไปรับช่วงต่อจาก อาจารย์หลวงพ่อคนนั้นแหละ
ครับ
อืม
รับช่วงต่อมาเหมือนกันน่ะ
พระใช่ไหมครับพ่อที่พ่อไปเรียนมา
พระ แต่ก่อนท่านเป็นพระแต่ตอนนี้พ่อว่าท่านมรณภาพแล้วแหละคงขึ้นอยู่บนสวงสวรรค์นะถ้าท่านยังไม่มรณภาพจะเป็นอย่างน้อยก็130หรือ4หรือ50
ครับ
ปี
ครับ
โอ
ถ้ายังไม่มรณภาพนะ
้ 100 กว่าปี
ครับ
คนเราจะถึงไหม150
พัดลม
ปี
พัดลม อันพัดลมอย่างนั้น
150ปีถึงไหม
อืม ก็
สูตรนี้บ่ขาย
โอ้ล้านหนึ่งก็ไม่ให้ไม่ขาย
ไม่ให้เมื่อก่อนจะพูดว่าทำไมพูดโอ้ล้านหนึ่งเป็นเงินไม่เยอะนะทำไมก็อยู่ใหญ่กระต๊อบไปเถอะนั่น พ่อก็บอกว่าพ่อไม่ขายก็พูดว่าล้านหนึ่งไม่ขาย
โอ
บ่ได้เห็น
ก็ตัดปัญหาไปเลย
ครับ
เออ
ตัดปัญหาไปเลยคือว่า
ต่อให้อยู่ในกระต๊อบก็ยอม
ยอม จะไม่มีอะไรกินพ่อก็จะหากินเอง
ก็ดี
โอ้
ก็ดีเด้พ่อ
เอา
อันเวลามันเข้าเฮาก็ได้อยู่ผู้เดียวเวลามันบ่เข้าเฮาก็หลุดอยู่ผู้เดียว
แมน
ถ้าเกิดเฮาขายไปถ้าเกิดว่างวดนั้นมันหลุดเขาก็จะว่าเราอีกเนาะ
นั่นล่ะ
หลายเรื่องเนาะ
โอ
เดี๋ยวก็ทัวร์ลงอีกยุ่งอีก
ไม่ขายดีกว่าเออโอ้
หัวทัวร์ลง
ก็ดีเลยเนาะ
ทัวร์ลงก็ยุ่งอีกล่ะเออ
โอ
แต่ทัวร์จะลงไม่ลงพ่อจะบอกเลยนะว่าพ่อไม่เคยโกรธเคยเคียงใครนะจะ
้
อืม
ทัวร์ลงพ่อก็จะหัวเราะอย่างนี้อย่างเก่า
ครับพ่อเป็น
เออ
เออพ่อไม่เคยโกรธใคร
คนอารมณ์ดีเนาะพ่อเนาะ
เอาแบ่งปันเนาะอืม
ใช่ ไม่เคยโกรธใคร
เอาทีนี้เรามาเข้าเรื่องแนวทางเราเนาะพ่อทีนี้
คือ
ใช่ใช่ใช่
หลังจากที่เราปล่อยชุดเต็มไปนะครับชุดเต็มชุดฝันชุดอะไรนะ
คือฝันดี
แต่ที่เนี่ยเข้ามาแล้วล่ะ
ทีนี้
โอ้เลขมันสิเข้าแล้วคันฝันจั่งซี้
ครับครับเข้ามาแล้ว
ครับ
ฝันเป็นกองเด้บ่พ่อ
จะได้แล้ว
อืม
กองใหญ่กองบักใหญ่เลยล่ะ
ครับ
โอ้โห ขันแม่นใจเปรียบเทียบเนาะ จากไอ้ ว่านนี่โหนี่ไปฮอดสี่แยกก่อนที่เขาอุดรพุ่นละ
กองหยังพ่อคือกองใหญ่แท้
ประมาณจักกิโล
กองอะไรพ่อ
กองหินใหญ่ๆแต่มันมองไปมีแต่สมบัติทั้งนั้นเลย
โอ้
อื
ทำให้เห็นแล้ว แต่ก่อนนี้อยู่ไกลเรียบเลย
ม
แต่ตอนนี้สงสัยเขาติดตามพ่อแล้วก็มีคอมเมนต์อะไรเข้ามาตอนนี้เข้ามาใกล้แล้ว
ขยับเข้ามาใกล้แล้ว
เขาขยับมาใกล้แล้วฝันเห็นทีนะ
ครับโอ้ยคักเนาะ
ไม่ไกลหรอกไม่ไกลหรอก คิดว่านะ
อืม
แต่ดีใจโอ้ยดีใจหมๆด้วยตอนนี้ ดีใจเดี๋ยวว่าดีใจปลื้มใจคักๆเลยล่ะตอนนี้
ครับผม
อ
เอาดี
ืม
อืมเอาเดี๋ยวลูกขอดูชุดเต็มพ่อหน่อย นะอันนี้คือชุดเต็มพ่อนะฮะ
<laughs> นี่เอาสุดเต็มอ่ะเดี๋ยว
ชุดเต็มนะครับ
ร่มกับพัดที่ดีเด้อบ่พัดกับอะไรมันฮ้อน
แม่นอยู่ครับพ่อ อันนี้เป็นชุดเต็มของคุณพ่อนะครับผม
เอา ส่องทุกทางเอา
FC แคปไว้ นะครับชุดเต็มแล้วจะมีชุด ที่พ่อชอบให้ชมนะครับ
แมนแมนแมน
อันนี้เป็นการชอบส่วนตัว
ชุดเน้นชุดเน้น
ครับ
ชุดเน้น
เน้นคุณพ่อ สิมีอีกเนาะค่ะ
อ๋อ ขออันนี้นะครับคุณพ่อครับ
แต่ว่าพี่น้องที่ใช้กับพี่น้องผู้คนทั่วโลกในโลกเดียวกันนี่พ่อก็นับถือเป็นพี่น้องของพ่อเบิดทุกคน
ครับผม
ไปสิว่าเขาแคปมาจังไดก็สร้างสิเสียคอมเมนต์มาจังไดพอขัดคอมเมนต์มาจังได
พอยิ้มอย่างเดียว
พอยินอย่างเดียว พอบ่ได้เคยโกหกบ่โกรธบ่เกี้ยงไผ
ครับ
หัวเราะอย่างเดียว
เออ
นั่นล่ะพอเป็นคนอารมณ์ดี
เป็นคนอารมณ์ดีนะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
พอจะอารมณ์ดีตลอด
ครับ
คอมเมนต์มาจังได ก็ตามขอโทษเถาะไผสิว่าบักนั้นบักนี้ ก็ว่าโลด
อืม
พอให้ว่าเลยอยากว่าก็ได้
เอา
เพราะก็บ่ได้ว่าหยัง
ทีนี้ขอดูชุดที่คุณพ่อชอบหน่อยครับหรือชุดเน้นคุณพ่อนะ มีจาก6หางจะเหลือ3หางนะครับอันนี้คือส่วนตัวนะ FC เนาะ บางทีมันก็อาจจะไม่เข้าชุดเน้นก็ได้อาจจะเข้าชุดเต็มก็ได้ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ครับเพราะว่าหวยมันก็ มีรุดมีเข่าเด้อมีเข่ามีรุดคือกัน
ครับ
เพราะว่ามันเขาเรียกมันนี่4งวดได้ไหม
4 งวดแล้วเหรอครับพ่อ
4งวดเรียงมาเลยตั้งแต่94มาหา63 63มาหา87 87มาหา27
โอ
งวดนี้เราเป็นงวดที่ 5ครับแม่นว่ามันเข้า
้ งวดที่ 5 ครับ เอาแคปไว้นะครับ FC ครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางนะพ่อเนาะ
ครับผม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ
ครับ
งบน้อยเนาะคันผู้ใดบ่มักก็ไปเอาในชุดเต็มเนาะจ้ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
สำหรับพ่อมักส่วนตัวเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าฝันดีเป็นตาคือเนาะพ่อ
อืม
ฝันจั่งซี้ก็เป็นตาออกอยู่ดอก
ครับ ก็ฝันว่ามันก็ถอยมาใกล้อีดีใกล้อีดีแหละ
อืม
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 เพราะว่า มันเปรียบเทียบได้กับไอ้ใกล้มือมันสิออกเลย
อ๋อมันใกล้มื้อ
เพราะว่า
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางพ่อสวาทเนาะค่ะ อันนี้แนวทางชุดเต็มเนาะค่ะ พี่น้องแคปไว้จดไว้เด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
แม่น มันที่ว่าเจ็บเขาจะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อตัวนี้เป็นเลขสูตรเทวดาเนาะค่ะคันว่าเทวดาก็คือพระอาจารย์ที่พ่อไปขอนั้น
เขาบ่ให้ไป
เพิ่นได้ มรณภาพแล้วเนาะค่ะพ่อก็เลยแทนตัวเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเทวดาเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มนะคะ
แม่น
แล้วก็มีเลขความฝันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นแนวทางแคปไว้จดไว้เนาะค่ะ แล้วก็จะมีชุดเน้นอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ
ลม
ชุดเน้นนะคะ อันนี้คือคัดมาแล้วเนาะค่ะ ชุดเน้นเนาะค่ะพี่น้อง
นี่ อายุ มันก็เจ็บ มันก็ขอเป็นวัยรุ่นนี่แล้วก็
ค่ะอันนี้คือชุดเน้นแคปไว้จดไว้นะคะ
ใช่ไหมเป็นวัยรุ่นนะโอ มันไม่เจ็บอะไรหรอกมันเจ็บทีหลังมันย้อนขึ้นมา
ค่ะนี่เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ